ก็เป็นคนด่านเกวียนโดยกำเนิดนะคะ เราก็คลุกคลีอยู่กับหมู่บ้านด่านเกวียนของเราตลอดค่ะ ก็เริ่มมาจากอาชีพเป็นแม่ค้ามาเลยค่ะ ครั้งแรกก็คือรับของจากในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ขาย ต่อมาก็มาทำโรงงานเอง ผลิตเอง แล้วก็ขายเอง ขายทั้งปลีก ขายทั้งส่งอะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ สมัยเมื่อก่อนที่ ยังไม่เจริญแบบนี้ชีวิตน้าเป็นยังไงครับชีวิตยากลำบาก
ลำบากค่ะ สมัยก่อนลำบากค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีกิจการเยอะขนาดนี้ก็ทำนาทำไร่ด้วย แล้วก็อาชีพเครื่องปั้นก็คือเหมือนเป็นอาชีพเสริมแค่นั้นค่ะ ไม่ได้เป็นอาชีพหลัก ค่ะ
แล้วส่วนแรงบันดาลใจที่ให้น้าหันมาทำเรื่องด้านนี้เต็มตัวคือ
แรงบันดาลใจเต็มตัวก็คือ เกิดความชอบ ค่ะ ตอนแรกก็รับมาขายก่อนอย่างที่บอกอะเนาะ แล้วก็เกิดความรักความชอบในเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็มีลูกค้าก็มาซื้อของเยอะขึ้น ลูกค้าก็สั่งแบบมากขึ้น จากที่ขายเล็กๆ ขายแค่แบบมีแค่โอ่งอ่างกระถาง ต่อมาก็ลูกค้าก็อยากได้แจกัน อยากได้น้ำพุน้ำล้น อยากได้อ่างวัว แรงบันดาลใจมาจากลูกค้าที่เหมือนลูกค้าจะออกแบบให้เรา โดยธรรมชาติ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนสั่งอยากได้ตัวนั้นตัวนี้ เราก็เลยทำได้ แล้วก็แรงบันดาลใจมาจากลูกค้าให้เราต้องปั้นเองผลิตเองมีช่างเอง เราจะได้ทำตามลูกค้าออเดอร์ตามลูกค้าได้ค่ะ
แล้ว น้าคิดที่จะไปทำอาชีพอื่นไหมครับก่อนที่จะมาเจออาชีพนี้ได้คิดว่าจะไปทางอื่นไหม
เคยชีวิตเคยหันเหไปทำโรงงานอยู่สักประมาณ 4-5 เดือน แต่ก็ไม่ไหว <laughs> ก็มันไม่คุ้นกับอาชีพโรงงานเนาะก็เลยต้องกลับมาทำอาชีพเดิมอยู่ค่ะ แล้วอยู่บ้านเราก็ได้เลี้ยงลูกด้วย ได้ดูแลลูกดูแลบ้านด้วยอะค่ะงานโรงงานมันก็เหนื่อยไม่มีเวลาเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววิกฤตตอนนั้นคือเคยเจอวิกฤตที่เลวร้าย มากๆไหมครับ
เจอค่ะ เจอค่ะเจอค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟัง
ช่วงปี 40 เศรษฐกิจฟองสบู่เนาะค่ะ เมื่อก่อนเราขายได้ดี สินค้าด่านเกวียนเป็นที่เริ่มรู้จัก คนเริ่มรู้จักเยอะขึ้น แล้วมีเศรษฐกิจช่วงฟองสบู่ปี 40 ค่ะเขา เศรษฐกิจคือห้ามใช้จ่าย ห้ามใช้เงินของเราเป็นของที่ฟุ่มเฟือย ก็เลยขายได้น้อยลงค่ะ แล้วช่วงนั้นพอดี พี่จะเช่าร้านอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านข้างในหมู่บ้านยังไม่มีบ้านยังไม่มีหน้าร้านแบบนี้จะเช่าแผงขายข้างนอกไงคะแล้วพอดีค่าเจ้าของร้านเขาก็ขึ้นค่าเช่าค่าเซ้ง เราก็เลยลำบากนิดนึงเรื่องค่าเช่าค่าเซ้งก็คิดมากเหมือนกัน <laughs> เราไม่มีค่าเซ้งให้เขาทุกปีไงคะอยู่ๆเขาก็จะมาเก็บค่าเป๊ะแยะทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดเข้ามาทำในบ้านเองดีกว่าไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้วที่บ้านเราเองอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นของก็ขายไม่ดีก็เลยเลิกเช่าเขาข้างนอกแล้วก็ออกมาทำที่บ้านจากทำเมื่อก่อนก็มาทำเป็นเพิงหญ้าเล็กๆก่อนเพิงหญ้าเล็กๆแล้วก็ทำเองขายเองค่ะแล้วต่อมาก็ค่อยขยายใหญ่ขึ้นค่ะ
แล้ว ตอนนี้ธุรกิจน้าเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะดีขึ้น
ได้ส่งออกไปไหนบ้าง
ช่วงประมาณ5 ปี 4-5 ปีที่แล้วน่ะเราได้ทำการส่งออก ส่งออกต่างประเทศ ส่งออกต่างประเทศก็หลายปีทำส่งก็ปีละ 2-3 ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ช่วงหลังจาก ประมาณปี 45ค่ะปี 45มาถึงปี 49เราส่งออกต่างประเทศค่ะ
ทีนี้น้าอยากจะฝากอะไรถึงคนรุ่นหลังนะครับที่จะให้อนุรักษ์ สิ่งนี้ไว้ในหมู่บ้าน
ค่ะก็อยากให้ลูกหลานที่เป็นลูกหลานของคนด่านเกวียนก่อนเนาะแท้ๆอยากให้เขารัก ภูมิปัญญาของชาวบ้านภูมิปัญญาดั้งเดิม อยากให้ดำเนินวิถีชีวิตอยากให้เขารู้จักอนุรักษ์การปั้น แล้วก็ต้นกำเนิดดินมีทั้งดินมีทั้งฟืนอยู่ในชุมชนเราเรายังเป็นแหล่งที่ต้องทำมาหากินได้เยอะเพราะว่ามันมีแหล่งดินแหล่งน้ำแหล่งฟืนหมู่บ้านเราถือว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะก็อยากจะฝากให้ลูกให้หลานหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายให้ส่งเสริมเยาวชน อนุรักษ์ภูมิปัญญาบ้านเราเพราะว่าวิถีบ้านเราก็เหมือนว่า ก็ทำให้เศรษฐกิจหมู่บ้านเจริญขึ้นนะหากินได้ในหมู่บ้านไม่ต้องไปออกนอกบ้านไม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือไม่ต้องไปทำงานโรงงานก็อยู่ได้
ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณน้ามากนะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ